สวัสดีครับ
ดังดังเกิน
ขออีกทีสวัสดีครับ อันนี้พวกเราทุกคนเลือก environment เองเหรอ เพราะอะไรอ่ะ เพราะรักสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ โอ้โห สวยไปอีก มีอะไรอีกครับ รักพี่เล็ก โอ้ และอะไรอีกครับ อ่า ใครเคยทำงานทางด้านจิตอาสาไหนลองเล่ามาคร่าวๆดิใครก็ได้ พูดออกมาเลย
เป็นประธานโครงการจิตอาสาสองปีค่ะ
อ่า โอเค ตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า คราวนี้เอามือขวาขึ้นมา มือขวาทุกคนขึ้นมา เวลาพูดคำว่า wildlife ให้ทุกคนชกขึ้นมาแล้วพูดคำว่า hey พร้อมกัน โอเคไหม wildlife อีกทีหนึ่ง wildlife และฟังเสียงของพี่อเล็กด้วย wildlife wildlife ตบมือหนึ่งครั้ง ทำตามครูแอน ทำหลังคาขึ้นมาแบบนี้ ทำหลังคาขึ้นมา ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ใส่แว่นตา แล้วลองดูคนข้างๆเราดิ ทำแล้วมันน่ารักหรือเปล่า ตบมือสองครั้ง อันนี้ตบมือสามครั้ง โอเค ทุกคนลุกขึ้นมาครับ ทุกคนลุกขึ้นมา ทุกคนตบมือหนึ่งครั้ง ทำหลังคาสองครั้ง ใส่แว่นตา ใส่แว่นตา ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสามครั้ง อ่า มาเลยค่ะ ดูเพื่อนซะก่อนว่าเขาทำได้รุนแรงขนาดไหน ตบมือสามครั้ง ทุกคนตบมือเอาแบบสะบัดสะบัด ตบมือสามครั้ง ตบมือให้เพื่อนหน่อย ขอบคุณครับ อ่า นี่ก็คือเป็นทีมงานของเราเนาะ เป็นทีมงานมาจากศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประเทศไทยหรือว่า อี อี ซี Thailand นะครับ คราวนี้จะเริ่มจากนิทานเล็กๆ นิทานเล็กๆ เริ่มตอนที่ผมอายุประมาณ สิบ ขวบ ผมได้เข้าป่าเป็นครั้งแรกไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปเจอกับคุณครูคนหนึ่ง อาจารย์อลงกตชูแก้ว ตบมือให้กับครูกฎหน่อยครับ ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ตั้งแต่ผมอายุ สิบ ขวบ อาจารย์พาเข้าป่า อาจารย์พาหลงป่า ไปอยู่ไปนอนอยู่กับอาจารย์มาหลายปีมาก แล้วก็แบบได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง และตั้งแต่นั้นมาเรากลายเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ พอเรียนจบจากมหาวิทยาลัย อยากจะหาอะไรทำ เพราะอะไรไม่รู้เรามีไลน์โปรไฟล์ของครูกฎเด้งขึ้นมา แล้วกำลังจะไปเขาใหญ่พอดีก็เลยลองลองโทรซิ ครูกฎทำอะไรอยู่ไม่เจอกันหลายปี ครูกฎก็รับบอกอ๋อ ตอนนี้มาเปิดศูนย์ช้างเราก็เลยไป และสิ่งที่เราเห็นเราเห็นครูกฎเนี่ย เขาใช้ธรรมชาติ ใช้ช้างในการบำบัดเด็กๆ ผู้มีความต้องการพิเศษ เด็กตาบอด เด็กวีลแชร์มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีเราทำงานวงการบันเทิงนะ มันก็มีคำว่าสร้างภาพ พอเรามาที่นี่ไม่มีใครสร้างภาพทุกคนแบบใจมากๆ ทุกคนพร้อมที่จะ educate หรือให้ความรู้กับเด็กๆพวกนี้เพื่อที่จะพัฒนาสติอารมณ์ปัญญา แล้วก็ร่างกายของเขา ให้กับกลุ่มที่แทบจะไม่มีโอกาสทางสังคมเลยพอมาผ่านจุดจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็เออคุยกับครูกฎว่าเออเรามาเปิด องค์กรนี้ขึ้นมาพอเรามาทำเรื่อง อี ซี เรามาเปิดองค์กรแล้วก็มีเด็กมาเรียนรู้มากมายเราก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปในองค์การของสิ่งแวดล้อมไต่ไปเรื่อยๆมหาวิทยาลัยไปจนถึงระดับปริญญาโทปริญญาเอกระดับเออองค์กรระดับประเทศระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเออในโลกของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีมากกว่าสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกมันมีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยสามารถที่จะเป็นอนาคตของเราเราชอบทางด้านนี้วันนี้สิ่งที่อยากที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเราจะมาทำทางด้านนี้เราจะมาเป็นจิตอาสาตลอดชีวิตมันอยู่ยากไหมเข้าจริงๆอยู่ยากใช่ไหม เราก็ต้องมีกินมีใช้เหมือนกันทำยังไงให้มันเกิดเป็น career ทำยังไงให้มันมี part ที่เราจะสามารถมาทำตรงนี้แล้วมีอาชีพและสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกยังไงได้บ้างคิดว่าพี่อเล็กอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเล่าเพราะพี่อเล็กเพิ่งมีประสบการณ์ในการทำด้านนี้ยังไม่ถึงสิบปีเลยแต่ครัวลงกฎทำมาแล้วยี่สิบกว่าปีเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกคนตบมือเสียงดังๆให้กับครูกฎอีกสักรอบหนึ่งแล้วครูกฎจะมาเล่าให้ฟังครับว่า มันคืออะไรกันแน่
วันนี้เราตื่นเต้นเพราะว่าเรากำลังจะเจอกับนักสิ่งแวดล้อมที่นั่งอยู่ตรงนี้ จริงๆนะ แล้วพวกเรามาวันนี้ครูเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปแหละ อย่างน้อยก็กีตาร์พี่อเล็กหรือไม่ก็ไวโอลินครูอะไรเงี้ยกลับบ้านไปแล้ว <laughs> อย่าเอาอะไรของแกมีตัวเดียวที่เหลือพังหมดแล้ว เรามีเกมให้คนเล่นทั้งห้าสิบคนนะเดี๋ยวมาเล่นกัน แต่ก่อนจะเล่นเกม อยากให้ดูตรงนี้นิดนึง สิ่งที่พวกเราอยากจะทำทางสิ่งแวดล้อมคืออะไร ใครอยากบอกสักสองคน คนหนึ่งด้านซ้ายยกมือเลย วิชาชีพทางสิ่งแวดล้อมที่เราตั้งใจว่าถ้าเราเป็นขึ้นมาเนี่ย เราจะทำสิ่งนี้มันคืออะไรช่วยบอกที ว้าว มาแรงเลยอันแรกอะนักนิเวศวิทยา ecologic จริงว่า ผมขอจับมือกับ ecologist คุณถ้าผมจับแล้วนี่คุณต้องไม่เป็นนะ คุณคุณเคยมีกี่ครั้งในชีวิตที่คุณจะได้จับมือกับ ecologist ล่วงหน้า ผมเนี่ยโชคดีแล้วเนี่ยอ่ะด้านนี้เลยคุณจะเป็นเป็นอะไรนักสิ่งแวดล้อม เป็นอาจารย์สอนอะไรลูก อาจารย์สอนกับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม คุณเจอกันแน่ในมหาลัยนะ อ่ะมาดูอันนี้ผมหน่อยครับ วิชาชีพที่ครูพยายามที่จะสร้างมาให้พวกเราได้มีมุมมองในการคิดนะลูก กลับมาดูกันทีละอันครับ อันแรกครับ นักการเมืองสิ่งแวดล้อม คุณเคยคิดไหมว่ามันจะมีวิชาชีพนี้อยู่ จริงๆนะ มันมีลูก มีลูกแล้วต่อไปเชื่อว่ามันจะเป็นวิชาชีพที่ฮอตสุด แล้วพวกนี้ไม่ต้องกลัวหลอดเลิดเนี่ยนักการเมืองพวกนี้ไม่เบียดเบียนธรรมชาติแล้วอ่ะอันที่สองครับ local hero นักกฎหมายสิ่งแวดล้อม คุณเชื่อไหมว่า ต่อไปเนี่ยโลกมันจะถกเถียงกันอย่างรุนแรงเรื่องสิ่งแวดล้อม นักกฎหมายสิ่งแวดล้อมจะมาแรงในทศวรรษหน้ารับรองอ่ะคนที่สามครับ พี่สองคนนี้แกทำธุรกิจสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีคน follow แกเยอะมาก แกคิดนวัตกรรมทางด้านธุรกิจขึ้นมานะ หลายๆเรื่องเลยครับ แล้วก็เป็นคนคิดธุรกิจสิ่งแวดล้อมให้อีกหลายๆองค์กรเลย อันนี้นักธุรกิจสิ่งแวดล้อมนะครับสี่ครับครูไปอย่างเร็วๆนะครับสี่ครับ องค์กรรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมรู้จักโลโก้นี้ไหม ใครรู้จักเรือ Rainbow Warrior ยกมือ เรือ Rainbow Warrior นักรบแห่งสายรุ้งเนี่ยโหต่อสู้รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมกับคนที่เป็นอาชญากรทางสิ่งแวดล้อมมานานจนทั้งเรือถูกจมลงไปในทะเลเลยลูกตอนนี้เกิดเรือลำที่สองขึ้นมาครูเนี่ยมีโอกาสพาเด็กไทยนะไปนอนอยู่บนเรือนี้นะไปใช้ชีวิตอยู่บนเรือนี้ด้วยนะอ่ะนี่คือองค์กรรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับต่อไปครับห้าครับ วิศวกรสิ่งแวดล้อมคนที่ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมและเป็นวิศวกรที่สร้างงานขึ้นมาเพื่อสิ่งแวดล้อมเลย ไปดูนะว่าเราอยากจะเป็นอะไรในนี้นะครับแล้วเลือกมาคนละสองใบครูให้หนูเลือกหนึ่งหรือสอง ถ้าเลือกอันที่หนึ่งแล้วสองนี่ยังแบบลังเลใจเอามันมาด้วย
ไหนลองดูซิมีอะไรบ้าง หน่วยจัดการสิ่งแวดล้อม
แล้วเขาอยากเป็นอะไรล่ะ
มลพิษทางอากาศ
โอ้
ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อโลกไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เราต้องการให้สิบหกคนนี้มาทำอะไรบางอย่างร่วมกันหนึ่งเรื่องใครขอโอกาสนี้เรียนเชิญอาจารย์ดรนายสัตวแพทย์บริพัตรสิริอรุณรัตน์นั่งอยู่ข้างหน้าครับ
ก็ขอบคุณครูกฎกับพี่อเล็กนะครับที่ชวน มางานวันนี้นะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอ น้องๆนะครับ ที่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ สมัยครูกฎกับผมเนี่ยเป็น นักเรียนมัธยมเนี่ยเราไม่เคยมีใครมาชี้นำว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยอาชีพในสายสิ่งแวดล้อมมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เห็นตรงนี้นะครับงั้นกิจกรรมที่เราจะชวนกันทำต่อไปนะครับ ก็เราจะมีเหตุการณ์สมมุติอันหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะน่าจะเป็นจริงแล้ว
คราวนี้ขอสิบหกคนเลยครับมายืนหน้าอย่างนี้เลยครับยืนฟุบเลยครับ
ขอ จิตอาสาสิบหกคนแรก
สั่งงานเลยครับวันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนสู่เรือของกัปตันอเล็กซ์แล้วก็ไต้ก๋งอลงกตนะครับเราจะแล่นออกไปที่อันดามันเราจะไปกันที่เกาะทุกเกาะในอันดามันเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกินนอนกันอยู่บนเรือเลยนะครับขอให้ทุกคนนะครับทั้งสิบหกทีมเนี่ยลองช่วยกันคิดนะครับว่าเมื่อเราไปถึงจุดหมายแล้วเราลองดูซิว่าภารกิจหลักของเรือมาเรียมเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลเนี่ยทำยังไงให้ช่วยทะเลไทยได้โดยที่ทุกคนมีอาชีพที่เป็นความเชี่ยวชาญของแต่ละคนแล้วเรามีแปดภารกิจหลัก
ใช่ ให้ทุกคนคิดแบบนักนักนักแบบนี้เอา
ครูกด
discuss กันเรามีเวลาให้คุณแค่ประมาณสิบนาทีแล้วหลังจากนี้คุณจะต้องมารายงานให้กับนี่ประธานบอร์ดของเรา
ค่ะ กลุ่มที่เราได้นะคะก็คือนักเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยหัวข้อที่เราเลือกนะคะก็คือ Save the Sea Turtle นะคะ ชื่อโครงการว่า Save Me Peace ค่ะ โดยจะจัดตั้งจัดตั้งสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตและการฟักไข่ค่ะ
ขอตัวแทนมาปิด
สักสองคน
กิจกรรมในวันนี้สองคนครับ
ทำไงดีถ้าเราจะเป็นนักวิชาชีพสิ่งแวดล้อมที่ทั้งดีทั้งเก่งเรามีแนวที่จะเดินไปถึงตรงนั้น
ก็การที่เป็นคนดีได้มันต้องอยู่ที่ใจครับว่าต้องคิดแต่สิ่งดีๆนอกจากคิดแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยครับว่าทำให้เกิดผลดีต่อเอ่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง
เมื่อกี้เลือกเป็นนักอะไร
สิ่งแวดล้อมศึกษา
นักสิ่งแวดล้อมศึกษา ถ้าคุณจะเป็นนักสิ่งแวดล้อมศึกษาที่ดีเนี่ย แล้วเป็นนักสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อสังคมเนี่ยคุณต้องเป็นคนยังไงบ้าง
ก็หนึ่งเลยนะครับเป็นคนที่ซื่อสัตย์ครับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมไม่คิดคดโกงมีความทุ่มเทให้กับสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำอยู่ครับ
อาจารย์รับเข้างานไหมขึ้นเรือได้ไหม
รับเดี๋ยวไปเรียนให้จบป.ตรีมาแล้วเดี๋ยวมาสมัครงาน
เอาจริงๆจริงๆผมมือให้เพื่อนด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงษ์มากนะครับ
ขอ
อีกคนหนึ่งขอน้องผู้หญิงแล้วกันอันดับแรกคือเราหยิบเรื่องอะไรก่อน
เกษตรกร
เกษตรกรจะเป็นเกษตรกรสิ่งแวดล้อมที่ดีต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
การเป็นคนดีในที่นี้อย่างแรกเราก็ต้องดีทั้งเรื่องความคิดในเรื่องของการกระทำคำพูดทุกอย่าง ถ้าการที่เราจะเป็นเกษตรกรที่ดีได้เราก็ต้องมี positive think เราคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรที่มันส่งเสริมในสิ่งที่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยได้ในสิ่งที่ดีด้วย อย่างหนูหนูคิดหนูเคยคิดเล่นว่าหนูอยากเป็นเจ้าของฟาร์มผักที่เหมือนส่งออกรายใหญ่ของประเทศ
โอ้กระจู เข้าตลาดหลักทรัพย์เลย ยอดเยี่ยมมาก
เอาละ
ครับผมก็ชอบคำพูดของไปไหนละอ่ะน้องเขามากๆเลยคือมาทำงานทางด้านเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามากกว่าตัวเองเยอะมากๆเราจะต้องสู้กับตัวเองมากๆเราจะต้องเหนื่อยมากๆแต่ที่สำคัญเลยอย่างที่น้องว่ามันคือการที่เราเป็นคนดีการทำงานเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันมีแต่พื้นที่ให้สำหรับคนที่มีความคิดดีเพราะฉะนั้นเราอยากจะอวยพรน้องๆทุกคนนะขอให้มันเป็นความฝันเป็นจริงเราดีใจมากที่เลือกที่จะมาสายนี้เราขอให้ทุกคนได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการเราขอให้ทุกคนได้มาทำงานทางด้านนี้เราขอให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เราสามคนแบบเดินเดินอยู่อ้อนี่ไงน้องคนนี้จำหนูได้ไหมคะหนูเจอกันที่ Brand Summer Camp และหนูก็มาทำงานทางด้านสิ่งแวดล้อมเราอยากจะมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆในอนาคตเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีขอบคุณ Brand Summer Camp ขอบคุณให้กิจกรรมดีๆวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้และขอให้เราไปอัปเกรดสมองของเราเพื่อที่จะพิชิตฝันของเราในอนาคตขอบคุณทุกคนครับผม
ขอบคุณมากครับ
โชคดีโชคดี